โอ้โห เพื่อนๆดู นี่ครับ ลูกเรือไดโชกนะครับ เวลากลางคันนะครับ เขาจะต้องไต่ขึ้นไปตรงคันถ่างแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับสองครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นู่นครับ โอ้ขึ้นสองเลยครับ เออ เจ้าก็ล่างถังก็ไว้หรือสีโบเทก็แล้วแต่เจ้า รักษาดีๆได้เข้าไปข้างในบ่มีรถไปซื้อเลย นี่ครับ ไต่ขึ้นไปแล้วครับ สุดยอดเลยนะครับ ต้องไต่ขึ้นไปสองคนเลยนะครับ ช่วยกันครับผม เรือไดโชกนะครับ เพิ่งลงคานมานะครับ ก็เลยจะต้องมามัดชงมัดเชือกใหม่นะครับ จะต้องมาจัดระเบียบใหม่ โอ้โห โอ้โห ไปถึงนู่นเลยครับ สุดยอดไปเลย โอ้โห โอ้โห บ่งบอกถึงความชำนาญนะครับ แสดงว่าทำบ่อยนะครับ ถ้าคนที่ไม่เคยทำก็จะไม่กล้าทำนะครับ พอไปถึงตรงนั้นนะครับ หัวใจก็จะสั่นๆ แข้งขาจะสั่นๆนะครับ แต่นี่บ่งบอกถึงว่าประสบการณ์โชคโชนนะครับ ตายแล้วครับ ตายกลับมาแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ นี่ครับ เรือไดโชกนะครับ สุดยอดไปเลยครับผม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม สุดยอดไปเลยครับพี่ สุดยอดเก่งเลยครับ